ทริปนี้เราจะพากันไปทริประนองระยอง ระยา
ไหนต่อคะ
ไป เรือ ไปท่าเรือ
มาคนเดียวเลยเหรอ
เดียวเหมาตู้
อีกแล้วเหรอ
แทนแทน
ไปคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมกับท่าเรือของเกาะพะยามนะครับอันนี้ก็จะเป็นแหล่งชุมชนที่ เขาเรียกว่ามีป่าโกงกางแล้วก็เป็นน้ำกร่อยนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะวิ่ง ออกไปนอกทะเลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทัศนียภาพที่ อยากให้ทุกคนลองมา คือรู้สึกว่าคุ้มค่าเมือง Ranong เป็นเมืองที่สวยมากนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเกาะพะยามครับ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว
ดู อยู่กันสองคนแต่ว่ามีสี่เตียง
อืม
หนึ่งเตียงสองเตียงค่ะ เราพักที่ไหนคะ
พักที่เฮเว่นบีช
ติดทะเลเลย
รีสอร์ท แอนด์สปา
แต่ข้างในมีอีกสองเตียงไปดูข้างใน
อืม
นี่ค่ะ ข้างใน มีเตียงเบบีด้วย ส่วนอันนี้คือ
เองเข้ามาแล้ว
ห้องน้ำ
เขามีอินเทอร์เน็ตไหม
น่าจะมีนะ ห้องน้ำแบบ outdoor
ไม่มี
อะไรนะ
ไม่มีสัญญาณเน็ต ก็ถึงแล้วนะครับสำหรับเฮเว่นรีสอร์ทที่เกาะพะยาม ตอนนี้ก็ทางรีสอร์ทมีแค่ บ้านพักอยู่ ห้องเดียวนะครับ จริงๆอยากจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยมาก อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเยอะๆ ไทยเที่ยวไทย พูดแล้วดูหล่อไหมนึกว่าพระเอกซีรีส์เกาหลีนี่ <laughs> มีสัตว์เลี้ยงไหมต้อนรับ
น่ารักมาก
อืม
ไปไหนคะ
วันนี้พามาสำรวจป่าที่เกาะพะยามก็คือจริงๆมั่วมาก ขับมาเรื่อยๆ
ไปอ่าวกวางปีบค่ะ
นู่นไงอ่าวกวาง
กวางปีบ
อ่ะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยกัน ดูสำรวจข้างหน้าเสร็จไปไม่มีอะไรก็กลับแล้ว
ทางมายากลำบากมาก
ชิลไหม เอาบ้างไหม โอ้ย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 
ลูกรังเป็นดูถนน
อันนี้ทางลูกรังแต่ข้างหน้าจะเป็นทางของลูกเราเอ๊ะ
โวยวายจังเลย